วันนี้เรามาดูการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ให้คอมตั้งโต๊ะกันนะครับ ตัวนี้อาการก็คือฮาร์ดดิสก์เสียนะ เปิดขึ้นมาแล้วไม่สามารถบูตเข้าใช้งาน Windows ได้นะครับ เช็คแล้วฮาร์ดดิสก์เสียติด bad ติด bad ก็คือลักษณะฮาร์ดดิสก์เป็นรอยนะครับ เหมือนกับพวกแผ่นซีดีเป็นรอยอะ่ะ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่ามันเป็นจานนะครับ ในคลิปนี้เราได้สั่งตัวฮาร์ดดิสก์เป็น SSD มาแล้วโอเค ขั้นแรกก็ทำการถอดฝาข้างของเคสออกนะครับ เนี่ยเราก็จะเจอตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยตัวนี้ ตัวฮาร์ดดิสก์ก็จะมีสายเสียบอยู่ 2 อันก็คือสายที่เป็นลักษณะสายไฟที่มาจาก power supply อันที่ 2 คือสายสีเขียวๆฟ้าๆตัวเนี้ยนะ สีฟ้าตัวเนี้ยจะเป็นลักษณะสาย SATA นะเขาเรียกว่าสาย SATA สายส่งข้อมูลนั่นเองนะครับ ซึ่งบางรุ่นเนี่ยมันจะมีตัวบีบแบบนี้นะเนี่ยครับบางคนถอดไม่เป็นเราต้องบีบตัวนี้ก่อนนะ ถอดออกมา อันนี้ก็ผมก็ฝึก คนที่กำลังทำอยู่ไปด้วยนะ เพื่อให้เขาได้เรียนรู้นะครับ โอเค ขั้นต่อมาก็ทำการคลายน็อตถอดฮาร์ดดิสก์ออกนะครับ ปกติฮาร์ดดิสก์เนี่ยเขาก็จะทำการขันน็อตอัดประมาณ 2 ตัวหรือ 4 ตัวนะ แล้วแต่เครื่องนะครับ ตอนนี้ก็ขันน็อตยึดไว้ 2 ตัว โอเคนะครับ การเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราถอดฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าออกแล้วใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วก็จะใช้งานได้เลยนะครับ มันจะต้องมีการลง Windows ใหม่นะ ดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ดูให้จบนะครับ โอเคฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลทุกอย่าง Windows ไม่ว่าจะเป็นไดรฟ์ C ไดรฟ์ D อยู่ในนี้ทั้งหมดนะ ดังนั้นการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ข้อมูลทุกอย่างในเครื่องหายหมดนะครับ ตัวนี้คือฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่เป็น SSD นะครับ 512 กิกตัวนี้ ตัวฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่เนี่ยลักษณะ SSD ก็คือลักษณะเหมือนจะเป็นเหมือนกับ memory ครับ ซึ่งเป็นกล่อง memory มันจะเบามากนะตัวนี้ ส่วนตัวเก่าเนี่ยมันเป็นแบบจานเหล็กนะครับ ดังนั้นการทำงานจะต่างกันเลยนะครับ ความเร็วจะคนละอย่างกันเลยนะ ใส่ฮาร์ดดิสก์แบบ SSD เนี่ยความเร็วของคอมตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยมันจะเร็วนะครับ การทำงานได้เร็วกว่าเยอะเลย โอเค แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ช่องเสียบก็จะเหมือนกันกับของตัวเก่านะครับ ก็จะมีตัวช่องเสียบสำหรับสาย SATA นะครับเนี่ยดูตรงนี้นะเห็นไหมมันจะมีบ่านะครับ เราต้องเสียบให้บ่ามันชนกัน แต่มันบังคับอยู่แล้วครับ ถ้าเราเสียบไม่ตรงนะมันก็เข้าไม่ได้ เช่นคนกำลังทำอยู่เห็นไหม นะครับ อันนี้ฝึกนะ ฝึกให้ทำไปด้วยนะครับ ฝึกให้ทำไปด้วยกำลังฝึกงานให้นะครับ ถ้าไม่เคยทำก็จะช้าๆหน่อยนะครับ ถ้าเราชำนาญแล้วก็เสียบเอาเสียบเอาใช่ไหม โอเคเสียบเข้าล็อกเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการขันน็อตอัดบริเวณจุดที่เดิมนะเห็นไหมมันจะมีช่องของรูน็อตยึดเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ แค่ขนาดมันต่างกันเท่านั้นเองนะ ตัว SSD เนี่ยใส่ได้ทั้งคอมตั้งโต๊ะทั้งโน้ตบุ๊กนะครับ ใส่ได้หมดนะ เราจะนำไปใส่คอมตั้งโต๊ะหรือใส่โน้ตบุ๊กก็ได้หมดเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นตัวเก็บข้อมูลเหมือนกัน บางท่านถามว่าแล้วเอาฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กมาใส่คอมตั้งโต๊ะแบบนี้ได้ไหมได้ครับ เพราะว่ามันก็เป็นลักษณะเหมือนกันฮาร์ดดิสก์เหมือนกัน แต่ถ้าเราจะเอาฮาร์ดดิสก์ตัวใหญ่เหมือนกับตัวที่ถอดออกเมื่อสักครู่นี้ไปใส่โน้ตบุ๊กไม่ได้นะ เพราะว่าขนาดมันใหญ่ นะครับ แต่ถ้าขนาดมันเล็กเท่ากันมันก็ได้แหละนะ โอเค หลังจากเราทำการใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการต่อสายจอสายอุปกรณ์เข้าไปนะครับ หลังจากเราต่อสายเสร็จก็ทำการกดเปิดเครื่องนะครับ พอดีจอตัวนี้มันมีปัญหานะ สีมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ใช้ในการซ่อมนะครับ พอดีลูกค้าเอาเฉพาะเคสมา ผมก็เลยหาจอเก่ามาทำการจัดการให้นะครับ เราก็ทำการตั้งค่าให้มันบูตแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ แฟลชไดรฟ์ตัวนี้เป็นแฟลชไดรฟ์สำหรับลง Windows นะเนี่ยครับ ผมสร้างไฟล์ Windows ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เสียบเข้าไป จากนั้นตัว BIOS ก็จะทำการมองเห็นแฟลชไดรฟ์เป็น SanDisk นะ จากนั้นเราก็กด Enter ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะทำการบูตเข้าสู่การติดตั้ง Windows อัตโนมัติแบบนี้นะ ถ้าเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย การตั้งค่าการลง Windows จะมีอยู่ 2 แบบก็คือการลงสำหรับ ระบบ Partition รุ่นเก่าก็คือแบบLegacy นะครับ แบบที่ 2 ก็คือแบบ UEFI นะ ตัวนี้จะเป็นการลงแบบ UEFI นะครับ เป็นแบบรุ่นใหม่ ซึ่งการทำงานของระบบจะดีกว่ารุ่นเก่านั่นเอง นะครับ ดังนั้นในการตั้งค่า BIOS ก็ต้องตั้งให้มันตรงรุ่นนะครับ ไม่งั้นมันจะบูตไม่ได้ ไฟล์ Windows ก็ต้องเป็นไฟล์สำหรับลงแบบ UEFI ด้วยนะครับ ถ้าเราเอาตัว Legacy มารัน มันก็จะลงไม่ได้อีก ก็คือมันสลับไปมาไม่ได้อะพูดง่ายๆ นะครับ พอมันบูตรันเข้าสู่หน้าติดตั้งก็จะขึ้นแบบนี้ ให้เราเลือกอันที่ 2 เป็นไทยนะครับนี่ ตอนนี้ผมก็กำลังฝึกให้คนที่กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ ฝึกลง Windows ไปด้วยนะครับ หลังจากเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เสร็จก็มาลง Windows นะครับ หลังจากลง Windows เสร็จตอนนี้เราจะลงไดรเวอร์แล้วก็ลงโปรแกรมเสริมเลยนะครับ ดูให้จบนะ ถ้าอยากได้ความรู้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆ พูดติดๆขัดๆตรงไหนต้องขออภัยนะครับ โอเค ตอนนี้ให้เรากด I don't นะครับ เพื่อข้ามไปก่อน เสร็จเรียบร้อยทีนี้มันจะมี Windows ให้เราเลือกใช่ไหมพอดีมันเป็น Windows Pack นะครับ ตอนนี้ผมจะเลือก ให้เลือกเป็น Windows 10 Home นะ จากนั้นก็กดถัดไป ทีนี้เรามาดูครับ มันจะดึงฮาร์ดดิสก์ที่เราใส่เข้าไปโชว์ขึ้นมา ตอนนี้ก็ทำการติ๊กเลือกก่อนนะครับ อันนี้เลือก custom นะ เนี่ยครับ เห็นไหม มันจะมีฮาร์ดดิสก์อยู่ตัวเดียวเห็นไหมที่เราใส่เข้าไป 512 จิก ให้เราทำการกด new นะครับ เพื่อทำการสร้าง partition ก่อน นี่ ทำการกด new เพื่อสร้าง ทีนี้มันจะมีอยู่ 512 จิก แต่มันมองเห็นจริงเนี่ย 400 กว่านะ ให้เราแบ่งครึ่งเลยนะครับ จาก 400 กว่าเนี่ยนะครับ ให้ก็ลบจากเลข 4 เป็นเลข 2 เลยนะครับ เพื่อแบ่งนะครับ ตัวได C ก็จะอาจจะเยอะกว่าได D นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าได C เนี่ยมันต้องใช้ลงโปรแกรมเนาะ ส่วนไดรฟ์ D เนี่ยก็เอาไว้เก็บข้อมูล หลังจากเราตั้งค่าเสร็จก็กดโอเคครับ ถัดไป เนี่ยเห็นไหมระบบก็จะทำการแบ่ง partition ให้ จากนั้นเราก็ทำการกดถัดไปครับ ตัว ระบบลง Windows ก็เริ่มรันทำงานทีนี้ มันก็จะทำการคัดลอกข้อมูล Windows นะครับ ลงจากแฟลชไดรฟ์เนี่ยไปเข้าสู่ฮาร์ดดิสก์ของเรานั่นเองนะครับ เป็นการติดตั้งหรือ install พอมันติดตั้งเสร็จปุ๊บ มันก็จะทำการ reboot หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็จะบูตสำหรับการตั้งค่าแบบนี้ ตอนนี้ผมรีคลิปจะเร็วหน่อยนะ เพราะว่าบางจุดมันจะหมุนนานนะ ก็ตัดมานะครับ ไม่งั้นมันจะรอนาน หลังจากมันทำการ install เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลงเสร็จก็จะเข้าสู่หน้าการตั้งค่า Windows ทีนี้ มาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้เลย ให้เราทำการเลือกเป็นไทยนะครับ เนี่ยตัวนี้ อันนี้คีย์บอร์ดก็เลือกเป็น English ไปก่อน US นะ จากนั้นก็เลือก add ไทยเข้ามาครับตัวนี้ เลือกไทย นะครับ ค้นหาไทย ไทยจะอยู่ล่างๆหน่อยนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดต้องขออภัยนะ เพราะว่าตัวจอเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ค้นหาใหม่นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องเลือกเป็นไทย ถ้าไม่เลือกไทยเนี่ย มันจะไม่มีภาษาไทยโผล่ขึ้นมานะครับ ในคีย์บอร์ดเรา ปกติมันจะเลือก US ใช่ไหมตอนแรก ตอนนี้เราก็เลือกเป็นไทยนะครับ มันจะมีไทย ไทยแลนด์เห็นไหมคลิกเอาแล้วก็ถัดไป กด next แล้วก็เลือกไทยเกตมณีนะครับ ก็ถัดไป โอเค เสร็จเรียบร้อยระบบก็จะทำการรันนะครับ ตอนนี้มันจะเชื่อมต่อเน็ตเรากด idle ก่อน นะครับ ติดตั้งให้เสร็จค่อยเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ idle ไปเรื่อยๆนะ โอเค จากนั้น Windows ก็จะบูตหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็จะรันอีกรอบนึงนะครับ เข้าสู่หน้าการใช้งานทีนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ท่านที่มาเยี่ยมชมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนออนไลน์ ติดปัญหาตรงไหนทักสอบถามได้ครับ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเกี่ยวกับ ซ่อมคอม ซ่อมคอมพิวเตอร์ ซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับ ในช่องเนี่ยก็ทำไว้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ ซ่อมอะไรทุกอย่างหลายอย่างเลยนะครับ เกี่ยวกับพวก Windows คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กพวกนี้นะครับ ตัวนี้user เราก็ตั้งเป็น PC ก็ได้ ส่วน password ไม่เอาเราก็ถัดไปนะ อันนี้ไม่ยากครับ ถัดไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ accept นะครับ ยอมรับไป โอเค อันนี้ก็กด มันก็จะขึ้น Hi เห็นไหม ยินดีต้อนรับนะ ตอนนี้เขาบอกว่ากรุณาอย่าปิดเครื่องนะ ตอนนี้กำลังเซตค่าเครื่องอยู่นะครับ อันนี้เราก็รออย่างเดียว นะครับ มันก็จะใช้เวลาในการเซตค่านะครับเซตค่าเกี่ยวกับ Windows นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมรีคลิปให้มันเร็วขึ้นนะ พอเปิดขึ้นมาหน้าแรกจะขึ้นมาแบบนี้เลยครับ นี่ Windows หน้าแรก มีแค่ถังขยะอันนึงนะ เห็นไหมกับ เข้าอินเทอร์เน็ตเห็นไหม ให้เราทำการคลิกขวาที่หน้าจอแล้วเลือกล่างสุดนะครับ จะโผล่หน้านี้ขึ้นมา ให้เราเลือก Temp นะตัวนี้นะครับ จากนั้นฝั่งขวามือก็หมุนเมาส์นะครับ เลื่อนหามันจะมีคำว่าไอคอนเห็นไหมเนี่ยไอคอนเดสก์ท็อปนะครับเดสก์ท็อป นี่ desktop icon setting นะครับ แตะเข้าไป เราจะเจอมันจะให้เราติ๊กเลือกเห็นไหมเราก็ทำการติ๊กเลือกเพื่อทำการเปิดใช้งานนั่นเอง นะครับ ตัวไหนไม่เอาก็ปิดออก user ไม่เอาก็ปิด จากนั้นก็กดโอเคหรือ apply นะครับ ป๊าบเข้าไปเห็นไหม ไอคอนก็จะโผล่ขึ้นมา เนี่ยครับ เป็นการลง Windows อันนี้คือลงเสร็จแล้วนะ แต่ว่าต่อไปเราจะทำการลงไดรเวอร์ครับ เนื่องจากว่าคอมที่ลงใหม่เนี่ยนะครับไดรเวอร์จะไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าพวกการ์ดจอการ์ดเสียงหรือ ไดรเวอร์ต่างๆเนี่ยของคอมเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์เพราะว่า ตัวไดรเวอร์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้อุปกรณ์กับ Windows เนี่ยทำงานร่วมกันได้นะครับ ถ้าเราไปดูที่ Device Manager เนี่ย นะครับ เราจะเห็นว่าไดรเวอร์การ์ดจอดูนะครับ เหมือนกับว่าตอนนี้ไดรเวอร์จะสมบูรณ์แต่ที่จริงมันยังไม่สมบูรณ์นะดูนะเห็นไหม มันยังขึ้น Microsoft Basic เห็นไหม Display นะครับ Basic ก็คือพื้นฐานนั่นเอง ที่จริงมันเป็นการ์ดจอนะตอนนี้ การ์ดจอเนี่ยมันจะต้องเป็น GeForce หรือ อะไรอะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลงกันนะครับ ทำให้การ์ดจอตัวนี้ยังไม่ทำงานนะ ทีนี้วิธีการลงทำยังไงเราก็ทำการเชื่อมสายเน็ตให้เรียบร้อยนะครับ เสียบสายเน็ต จากนั้นเราก็ทำการเข้า Google นะครับ ให้พิมพ์ค้นหา Driver Booster นะครับ แบบนี้ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นโปรแกรมที่ทำให้เราสามารถติดตั้งไดรเวอร์ผ่านอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะ เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ แต่ว่าต้องดูดีๆนะ เวลาเราติดตั้งเนี่ยมันจะมีของแถมนะครับ แล้วก็ทำการเข้าหน้าเว็บแบบนี้ กดเลือกนะครับ ฟรีดาวน์โหลดแบบนี้ นะครับ มันก็จะขึ้นโชว์แบบนี้ เห็นไหม จากนั้นเราก็ทำการดาวน์โหลดเลยครับปื๊ดขึ้นอยู่กับเน็ตแล้วนะว่าเร็วแค่ไหน อันนี้ผมรีคลิปนะ มันก็จะเร็วหน่อย พอโหลดเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการกดติดตั้งครับทีนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเนี่ยติดเสร็จเรียบร้อยกดโหลดเสร็จปุ๊บ ก็ทำการกด Open แล้วก็กด Yes กดติดตั้งนะครับ Install เข้าไป อันนี้มันกดซ้ำกันนะ เมื่อกี้มันกดหลายรอบ เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคเนี่ยซ้ำกันอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้กดติดตั้ง3ครั้งเลย แต่ไม่เป็นไรปล่อยมันก่อนนะครับพอเรากดติดตั้งปุ๊บมันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ เรามาดูวิธีการติดตั้งครับทีนี้เราจะติดตั้งยังไง ให้โปรแกรมแถมมาไม่ลงมาด้วยนะครับ หลายคนจะเจอโปรแกรมพวก Avast พวกโปรแกรม RAV อะไรพวกนี้ต่างๆนี่มันแถมมา ตัวนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรมันตัวนี้หน้านี้นะครับ กด Custom ตัวนี้เลือก Custom Install นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันซ้ำกันนะครับ ปิดออกก่อน โอเค นะครับ อันนี้กดตามนี้เลยเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะเริ่มทำการติดตั้งทีนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ พอโปรแกรมติดตั้งเสร็จมันจะขึ้นคำว่าสแกนนะครับ เนี่ยดูนะ แล้วก็ทำการกดสแกนครับ ปั๊บ ตัวโปรแกรมก็จะทำการกดสแกนหาฮาร์ดแวร์หรืออุปกรณ์ที่ของเครื่องนะครับ แล้วก็ไดรเวอร์ที่ตรงกันนะครับ จากนั้นมันก็ทำการโชว์แล้วก็กดดาวน์โหลด install ตัวนี้ ตัวนี้ให้ติ๊กนะครับ แล้วก็กดโอเคเลย จะเห็นว่าตอนนี้มันเริ่มดาวน์โหลดเห็นไหม นะครับ มันจะทำการโหลดจากเว็บของเขาเลยนะครับ แล้วมาทำการติดตั้งในเครื่องเราอัตโนมัติ จะทำงานได้ง่ายนะครับ แล้วก็เร็วไม่เหมือนแต่ก่อนนะ แต่ก่อนเนี่ยต้องไปหาไดรเวอร์ทีละตัวนะครับ เพื่อมาทำการติดตั้ง ตอนนี้ง่ายเลย ทีนี้ในช่วงที่รอนะครับ มันจะใช้เวลาอยู่นะ เพราะว่ามันต้องโหลดไดรเวอร์แล้วก็ติดตั้งใช่ไหม เราก็เอาโปรแกรมมาทำการติดตั้งรอครับทีนี้ ผมได้ทำการเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ ที่เป็นแฟลชไดรฟ์สำหรับติดตั้งโปรแกรมนะ มีโปรแกรมสำหรับติดตั้งอยู่ในนั้นเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ตัวนี้เราก็ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยให้มันโหลดแล้วก็ทำการติดตั้งไป โอเค ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 10 กว่านาทีนะ ตอนนี้ไดรเวอร์ก็เริ่มลงได้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไดรเวอร์การ์ดจอครับ เห็นไหม ตอนนี้ขึ้นเรียบร้อยเห็นไหมครับ NVIDIA GeForce เห็นไหม โอเคครับ